ครูตัดสินชีวิตครูด้วยตัวครูเอง อ่า นี่ครับ ยังไม่มีครับผิดด้านครับครูแหมหกป่องทำทุกคนหันหลังไปเลยครับผม อ่า ถูกต้องนะฮะ ทุกคนครับพี่ พี่ต่ายครับ หันไปก่อนครับพี่ เอ่อขยับขึ้นมาอีกได้ไหมฮะ ใกล้ลำโพงด้านหน้าหน่อยครับผม พอดีทางทีมงานปล่อยไฟรั่วไว้เผื่อจะเดินมีคนยงคนเหยียบครับ ครับ อุ้ยครูเพลงนี้ง่าย จริง จริงๆครูดู
ไว้ใจทุกคนแต่ไม่ไว้ใจตัวเองเลยอะ
พร้อมไหมถ้าครูพร้อมเริ่มเลยนะ เวลาจะจับถ้าครูพร้อมแล้วครูสะกิดพี่ต่ายได้เลยนะฮะถ้าพร้อม เฮ้ยโอ้โหท่าแรก ท่าแรกเลย ครูดีๆดี ครู โหแล้วนึกสภาพพี่ต่ายรับท่าต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครูไม่แคร์พี่ต่ายเลย
เพลงอะไร
เออเอาหน่อย
เฮ้ยพอมันไปเรื่อยๆมันเริ่มงงว่ะเฮียมันเริ่มเริ่มไปไปไกลไปไกลแล้วอะ
อย่าบิ้วดิ
โอเค มาน้องแก้ม
โอ้โห
เออมาฮะ แก้มมั่นใจตัวเองลูกมั่นใจไปเลยลูก อยากให้กล้องซูมหน้าพี่ขวัญตอนนี้มากๆนะครับ เหวอกว่าลืมโน้ตอีกนะครับจะบอกให้ โอเคเวลาจับอยู่นะครับพี่ขวัญถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยนะพี่ขวัญครับ ตอบได้เลย
ขออีกที
ตอบได้เลยนะเพลงในค่ายนะฮะเพลงของค่ายนะพี่ขวัญ ใช่พี่ใช่ใช่พี่ทำถูกทุกอย่างเลยพี่ใช่เหมือนมากพี่ทำเหมือนเลย
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อ๋อเหมือนเหมือนชื่อเพลง
เหมือนอะไรไม่รู้ตอนนี้
อะไรวะ
เออ
ก็วนไงวน
วนใช่วน
อ่า
นี่อ่า
เต้น
เออเออ
เออเออ
เออเนี่ยถ้าตอบไม่ได้ไม่รู้ยังไงแล้ว
โคตรง่ายเลย
ใช่
โอ้โหง่ายจัด
ง่ายจัดนะฮะ พูดว่ายอมแพ้ง่ายเลยครับผมเอ้ย
เออ
จับเวลาจับอยู่นะฮะเวลาจับอยู่นะครับมีอะไรไม่ต้องโทษใครโทษครูนะครับผม
หน้า
ใช่ใช่ใช่ที่พี่ทำใช่หน้าครับหน้า เพลงนี้ดังมากนะพี่ดังสุดๆผมใบ้ให้เป็นไวรัลที่ดังมาจากแบบแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยดังมากดังมาก
เฮ้ย
ดังจริงเฮ้ย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เพลงนี้นะ
ในช่วงในช่วง TikTok เอามาทำบ่อยมาก
ปากกามาวง
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ครับ
อันนี้
อ่ะเดี๋ยวนะท่าแรกคืออะไร
ท่าแรกคืออะไร
แป๊บนึง เอาพี่ขวัญตอบได้แล้วเนอะเวลาไม่เท่าไหร่ผมขอคนที่คิดท่าคนแรกครู
เดี๋ยว
เอาปากกามาวงท่าแรกครูทำไง เอาคือ
อ๋อ
โอเค
อ๋ออ๋อ get get อยู่ get อยู่เอา
ถ้าทีมนี้เป็นผู้ชายล้วนเล่นสบายมากแต่ที่หมอที่ครูสะกิดพี่ต่าย
โคตรเฉียบ
สิ่งที่พี่ต่ายรับไปสารแรกคือไอ
เออ
อ่ารู้แค่ปากกาคำแรกข้ามไปเลยนะครับผม
นะ
โอเคนะฮะไม่น่านี่ต้องขอบคุณเลยนะฮะบูถึงบุคลิกภาพไม่เป็นสองรองใครทุกวันนี้ จริงๆสื่อสารง่ายครูเก่งมากครับผมโอเคครับเชิญพักข้างล่างได้เลยฮะ